นี่คือปืน M4A1 ที่ผมเคยพูดถึงนะครับ มันมีศักยภาพที่ดีมาก ใส่แบตที่พันท้ายเหมือนปืนทั่วไป กระสุนที่ใช้เป็นขนาด 7-8 มิลลิเมตรนะครับ ในโหมดการยิงนะครับ นี่ จะมี safe semi แล้วก็ full auto เป็นปืนที่มีศักยภาพภายในคล้ายกับ BBGun ทั้งหมดเลย หลบเร็ว เพราะฉะนั้นปืนรุ่นนี้ เป็นปืนที่แนะนำ เสื้อเกียร์เป็นเสื้อเกียร์แยกและสามารถใช้อะไหล่คู่กับ BBGun ได้ พวกเราต้องถอยร่นกันแล้ว และที่สำคัญนะแมกกาซีนและตัวแบตเตอรี่สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้ง่ายมาก นอกจากนั้นปืนเดิมๆจะให้มาแค่นี้ ตามที่เห็นในภาพนี้ หรือจะไปแต่งเพิ่มเป็นแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่คุณจะเลือกเลย ราคาประมาณ 2,500 ก็ถ้าซื้อไหวก็ลองซื้อมาเล่นกันดู เพราะว่าพูดตามตรงว่าคุ้มค่ามากกับโหมดที่มันให้